สวัสดีค่ะ ช่องคุณนายไอเดียนะคะ วันนี้คุณนายไอเดียจะวิธีการสับกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้และก็ปักกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้มาฝากกันนะคะ เป็นวิธีการทั้งสองวิธีเลยนะคะ แถมยังมีผลลัพธ์มาให้ดูด้วยนะคะ กิ่งแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราจะเอามาสับเนี่ยเป็นกิ่งที่เหลือจากการทำบอนไซซึ่งเราไม่สามารถที่จะเรียงได้แล้วนะคะ เราถึงเอามาสับนะคะ แล้วก็กิ่งเนี่ยก็จะนานสักหน่อยแล้วค่ะ ขั้นแรกเราก็จะเตรียมดินก่อนนะคะ ดินตรงนี้เป็นดินทรายนะคะ เราก็จะเอาปุ๋ยคอกหรือขี้วัวเนี่ยหว่านลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดินเนี่ยมีการเก็บอุ้มน้ำได้ดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสับกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราจะเอามาหว่านเลยค่ะ อาจจะเป็นกิ่งแก่กิ่งอ่อนนะคะ รวมๆกันได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เราเหลือจากการถักบอนไซนะคะ หรือว่าเราอาจจะซื้อมาแล้วเราก็ยังไม่มีเวลาปลูกเอามาผึ่งเข้าไว้นะคะ สับให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปหว่านลงในแปลงนะคะ การหว่านนะคะ เราก็ ผลลัพธ์ของเราเนี่ยเราจะเอากิ่งใหญ่ๆ เราก็จะหว่านให้ห่างๆ ถ้าเราอยากจะได้ฟูๆ แน่นๆ ฟูๆ ออกดอกเร็วๆนะคะ เราก็จะหว่านถี่ๆแบบนี้ การที่เราหว่านถี่แบบนี้เนี่ย เพราะว่ากิ่งเขาเนี่ย จะงอกช้า เพราะว่าเราทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วนะคะ กิ่งอันนี้นะคะ อาจจะงอกน้อยหน่อย เราก็จะหว่านเยอะสักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นกิ่งสดๆนะคะ เราจะต้องหว่านให้ห่างๆกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาทรายที่อยู่ข้างๆแปลงนะคะ โรยลงไปทับลงไปนะคะ ไม่ต้องทับมากนะคะ ให้เหลือไว้ให้เขาได้หายใจบ้างนะคะ เอาทับลงไปแบบนี้นะคะ เป็นทรายข้างๆ หรือเราจะเอาปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ถ้าแดดจัดๆเนี่ยเราอาจจะรดกลางวันอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ รดน้ำตามลงไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ก็กิ่งเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่กระจัดกระจายแบบนี้เลยนะคะ เป็นร่องเป็นแบบนี้อ่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือการปักดำนะคะ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ก็เหมือนการปลูกข้าวนะคะ เราก็มีการหว่านแล้วก็การดำนะคะ เราก็จะขุดแปลงเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับสัก หนึ่งถึงสาม กิ่งนะคะ แล้วก็ปักลงไปบนดินเลยนะคะ ดินเนี่ยเราจะทำให้นิ่มๆให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่เจ็บมือนะคะ เวลาเราปักลงไปนะคะนี่พอเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามเลยนะคะ รดน้ำตามนะคะ พอได้ ห้าถึงสิบ วันเราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกหว่านลงไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นการดำนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกระจุบกระจุบแบบนี้เลยนะคะ ส่วนการหว่านเนี่ยนะคะ เขาก็จะขึ้นแบบเป็น ถี่ไปเลยนะคะไม่เป็น ไม่เป็นรูปแบบไม่เป็นแนวนะคะนี่เลยค่ะอันนี้สิบวันนะคะของการหว่านนะคะเนี่ยค่ะ ทุกคนลองดูนะคะแบบจะขึ้นดีมากเลยนะคะเนี่ยถ้าขึ้นเยอะๆกว่านี้เนี่ยเราต้องถอนออกนะคะเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่โตนะคะเนี่ยอันนี้ก็พอใช้ได้นะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะมีการขึ้นกระจัดกระจายแล้วก็กิ่งเขาจะอวบดีมากเลยนะคะสำหรับการหว่านและข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องเสียเวลานั่งปวดหลังนะคะแปลงใหญ่ๆเนี่ยเราหว่านพรึบเดียวนะคะแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีก็เสร็จเลยค่ะเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะนี่เลยค่ะอายุสองเดือนนะคะการที่เราหว่านกับการที่เราดำนะคะคุณนายไอเดียเนี่ยทำผสมกันไว้เพื่อให้ดูเลยนะคะดูไม่ออกเลยใช่ไหมคะว่าแปลงไหนหว่านแปลงไหนดำพอสองเดือนแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนกันหมดเลยค่ะออกมาผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็คือดีค่ะสุดยอดเลยค่ะก็คือออกดอกพรึบแล้วก็ฟูเหมือนกันหมดเลยนะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่นะคะรับกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้จากสวนคุณนายไอเดียไปนะคะ ก็ถ้าเราไม่มีเวลานะคะเราก็ทำการสับนะคะแล้วก็หว่านเลยนะคะได้ผลเหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าเรามีเวลานะคะเราก็นั่งปักก็ได้นะคะแล้วก็ลองดูนะคะว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะเนี่ยนะคะของคุณนายไอเดียที่สวนหน้าบ้านเนี่ยนะคะคุณนายไอเดียก็จะหว่านนะคะเพราะว่าคุณนายไอเดียเนี่ยงานเยอะค่ะ ทำหลายอย่างทำคนเดียวนะคะ อันนี้เป็นคุณนายแหวนเพชรนะคะที่อยู่บนชั้นนี่นะคะส่วน นะคะที่อยู่ในกระถางนี่นะคะที่เห็นอยู่เนี่ย คุณนายไอเดียก็หว่านในกระถางไว้ด้วยนะคะนี่เลยค่ะแต่ถ้าเป็นคุณนายตื่นสายที่ใบใหญ่ๆนะคะคุณนายไอเดียก็แนะนำให้ปักนะคะเพราะว่า เขาอาจจะไม่ค่อยแตกดี เท่าไหร่เหมือนกับแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ วันนี้ก็เอาสวนมาให้ชมนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สวนคุณนายไอเดียนะคะเพื่อจะได้รับคลิปดีๆก่อนใครเลยนะคะชมไอเดียการจัดสวนไปพลางๆนะคะเพื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ได้ปลูกนายตื่นสายแล้วก็จัดสวนนะคะแล้วแต่จะใส่ไอเดียลงไปเลยนะคะจะทำแบบไหน จะวางแบบไหนนะคะแต่การปลูกเนี่ยลองเอาวิธีของคุณนายไอเดียไปใช้นะคะได้ผลจริงๆค่ะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย